เออ มื้อวานทาสีมื้อนี้รื้ออันมื้อวานทาสียามมื้อเช้ายามมื้อบ่าย <laughs> ขัด
มันบ่เรียบ
<laughs> ตอนมื้อนี้สกิมใหม่โดยช่างผู้เชี่ยวชาญทิดอู
เดี๋ยวหนาวนี่พูดพูดพูดได้สิจ้างคิวเดี๋ยวหนาว
ทิดอู ผู้ใดผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ผ่านผ่านแม่อ้อยกับทิดอู
ขึ้น ขึ้นขึ้นได้อันบ่ทันได้ได้
ฝีมือการสกิมแล้วเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่ง
มัน
ตอนนี้เบิ่งบ่ทันได้ได้พี่น้องแต่ว่า
นั่งคัดก่อนนั่งคัดก่อน
ผลลัพธ์สุดท้ายอาจสิดีก็ได้ถ้าถ้าเบิ่งตอน <laughs> ตอนเสร็จ
คัดซะก่อนมันขึ้นปูนอยู่มันกำแพงมันเรียบ
เออ อืม คน งานแรกเนาะประเดิมงานแรกพร้อมสร้างนี่
งานแรกแล้วก็มุนว่ะ
<laughs> โอ้ยลูกชาย ลูกชายงามงามไว้ในป่าเขา ระวังแมงเดี๋ยวไปกินน้ำอยู่อั่น เฮียนพยาบาล
หน้าพยาบาลบ่เสียงสีน้ำเลย
หน้าพยาบาลเด้อล่ะคน
เอิ้นแม่ผู้ปกครองมาดูแลได้เพื่อนผู้ปกครองเข้าไป
อืม
ต้องต้องคืนปูนหลายรอบอยู่เพราะว่ามันบ่เรียบ กำแพงบ่กำเสาบ่ได้
เศร้าอะไร
อืมขึ้นหลายรอบอยู่ ต้องคืนไว้ ให้มันเรียบเลยบ่ได้ดอก
มึงดูว่า หัวหน้าบ้านแม่อ้อยสิออกมาเป็นสภาพใดมาดูกัน <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วสิออกมาเป็นสภาพใด
ผิวมันบ่อันนั้น
ผลงานการสกิมได้จักฝาแล้วนี่สกิมได้หนึ่งสองสามสี่
เอาแต่พูดซี่พูดแล้วนี่
สี่ฝาเป็นฝาที่หาเป็นฝาแล้วนะเขาสกิมแต่ทั้งนอกอะไรทั้งในเขาบ่ต้องสกิม
เออ บอกไว้แล้ว
<laughs> เฮ็ดแต่ข้างนอกนี่
สร้างเมื่อยวะ
สร้างไง
สร้างขาดแล้ววะ สร้างขาดแล้วสร้างขาดแล้ว
เอาแต่ข้างนอกอะล่ะ
เอาตาสีฟ้านี่ก็พอแล้ว
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดให้มันเบิดตัวเนาะ
เออโอเคได้เฮ็ดสีฟ้านี่เฮ็ดให้เบิ่งก่อนนี่
เออ
คัดคัดที่ว่ามันอันนี้ซะก่อนนี่แก้ไขซะก่อนบ่รู้ว่าถ้าไปเฮ็ดเป็นมันสิเน่าไปเบิดนะ
เออ เออ <laughs>
มันสิเน่าไปเบิด
ฝีมือทิดอุ
อันนี้อย่าว่าบ่งามเด้อมันปูนมาเต็มต้องให้มันเต็มซะก่อน ขึ้นปูนซะก่อน จังค่อยมาเฮ็ด
สร้างสีว่าผู้ใดเฮ็ดให้นะครับน้องคอยดีแล้วเฮ็ดให้สุดดอก
เดี๋ยวมึงหนาวผู้ภาษาสีน้ำคนเดี๋ยวมึงหนาว ช่างอุ โดยช่างอุ อุปกรณ์เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไหว เขาทำหาสร้างสกิมเต้
อืมเขาว่าสร้างได้ละสกิมให้ครับว่าซั่นเออ
ยอด เดี๋ยวสิหนาวดอกไม่ท่าที่หลัง
สร้างประจำบ้านนี่ล่ะซั่นดอก
เดี๋ยวหนาวนะจ๊ะ มันหนาว เดี๋ยวมองนี่สิได้มันบ่เต็มเลยเดี๋ยวเขาอีก
เบิดเบิดพ่อสอบไปเบิดพ่อเครื่องสอบไป
ว่า
มา
บ่หลายดิให้บ่เปลืองดิ
มา
อืม
คือจังได้ยินว่าอู้ซั่น
อย่างนี้มาอู่อู่แล้วผู้ใดมาอู่อันนี้บ่ได้อู่แล้วเฮ็ดงานตั้งตีห้า ถึงว่ามาอู่อู่เลย
<laughs> ฝรั่งอู้ อู้
เออ เอิ้นอู่อู่นี่ได้ตีห้าบ่ได้เฮ็ดเวียก
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันบ่สวยเดี๋ยวสิได้ขึ้นอีกอยู่
ออกตัวไปก่อน
ออกโดยก้อนเดี๋ยวอันนั้น เสาอัน เสามันก็อันลุกกลางได้ไหมจะได้ขึ้นไปให้เบิดเลย
อืม
นี่ เห็นไหมนี่มันจะลุกลองกลาง
อืม คันมันเรียบอยู่ก็บ่บ่เป็นหยัง <laughs> มันสิล่ะมันสิงานหนักเกินไปเราสิงานหนักเกิน
<laughs> โอ้เป็นห่วง เป็นห่วงว่า ห่วงกำแพงหรือห่วงกู <laughs> ห่วงกำแพงหรือห่วงกู เรื่องของเรื่องนี่ มึงยันกำแพงมุนไปปุยเต้
<laughs> เอ๊ะอยากว่า ติดตามชีวิตช่าง <laughs> ช่างจำเป็น งานแรกแล้วก็งานสุดท้ายนะนี่
สั่ง สั่งกูเถอะ
<laughs> งานแรกกับงานสุดท้ายแล้วเบิ่งทรงคือสิไปบ่รอด
มาเรียนกศนกับสุดรุ่นแรกแล้วก็รุ่นสุดท้ายแล้ว กศนรุ่นแรกกับรุ่นสุดท้ายแล้วว่าพี่รุ่นสองรุ่นสามเลยวะ
เออ เออ
เกรดเฉลี่ยสามจุดกว่าเหมือนว่าเขาเรียนนะแก
เออ
เป็นหัวหน้าห้องย่างดีเลยลูกน้องไม่เห็นห้องไม่เห็นหัวหน้าก็เชีย
เออ
หัวหน้าอยู่สกลเนาะไปเรียนอยู่อุดรเนาะ
โอเค ปิดคลิปกัน ฝรั่งโทรมา